สวัสดีครับทุกคนครับออกหัวโตมาแล้ว หลังจากที่ผมเคยเฮ็ดคลิป แก้ไขกระจกรถอีซูซุบ่ขึ้นบ่ลงนะฮะ ไอ้เจ้ากรรมมันก็เกิดปัญหาอีก ผมก็เลยตัดสินใจโดยการ สั่งมาใหม่เลย ในแอปออนไลน์ครับ แอปสมแอปฟ้าสั่งได้เลยเด้อตัวนี้ผมได้มา ในราคาสามร้อยกว่าบาทครับเป็นของมาจากประเทศจีน ใช้เวลารอประมาณหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวมาลองดูประกอบดูครับว่าจะใช้งานได้ดีบ่ นี่ครับ ดึงออกมาก็บ่ยากดอกครับ ของเก่าก็แกะออก กดตรงนี้ครับดึงออกได้เลย สั่งของใหม่มามันจะบ่ได้ เอ่อ มันจะบ่ได้ชิ้นนี้นะครับ แกะแล้วก็ห้ามเอาทิ้งเด้อ มันจะได้มาเฉพาะตัววงจรกับชุดกดพวกนี้นะครับนี่นี่ ถอดน็อตออกแล้วก็เปลี่ยนใส่เขาเรียบร้อย ผมจำได้ว่าของผมเนี่ยตั้งแต่ซื้อมามันออโต้เฉพาะตอนลงนะครับ ตอนขึ้นมันบ่ออโต้ให้ เดี๋ยวเรามาลองใส่อันนี้ดู อ่ะใส่เสร็จแล้วครับ ข้างซ้ายที่ ฝืดๆนะฮะมันไม่ได้ฝืดที่มอเตอร์หรอกนี่พอใส่ตัวใหม่เข้าไป อืม มองเห็นบ่ครับรถฟิล์มค่อนข้างใส อันนี้ออโต้ครับลงนี่ ตอนขึ้นก็ออโต้ จากเดิมบ่ออโต้นะครับผม เป็นออโต้ขึ้นลงในด้านขวาด้านคนขับถ้าออโต้ก็กดนิดนึงเป็นธรรมดา ตอนขึ้นก็คือกันครับ กดล็อกแรกแก๊กหนึ่ง แก๊กที่สองก็ออโต้นะครับ หรือว่ามันออโต้มาแต่แรก เอ้ผู้ใดหูกระบอกไงเด้อ ผมซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับ ทางขวานี่มันบ่ยอมออโต้มันบ่ออโต้ขึ้นให้มันออโต้ลงอย่างเดียวแต่ซื้อชุดนี้มาใส่แล้วเป็นออโต้ทั้งขึ้นและลงนะครับ โอเคครับ มันเสียดุหลายมันค้างดุหลายก็เปลี่ยนซะมันเร็วๆไป คลิปที่ลงไว้ก่อนหน้านี้เป็นคลิปแค่แก้ไขปัญหาเบื้องต้นเด้อแก้ไขเสร็จแล้วก็สั่งมาเปลี่ยนครับในในเอ่อในแอปสมแอปฟ้ามีขายเบิดแล้วครับตัวละสามร้อยกว่าบาท ผมสั่งมาจากประเทศจีนนะฮะใส่เวลารอประมาณอาทิตย์หนึ่ง มาถึงก็ใส่งานได้ครับ ผู้ใดอยากได้ก็ไปสั่งเอาหรือสั่งบ่เป็นก็คอมเมนต์มา ทักแชทมาเดี๋ยวผม จัดการให้ ฝากไว้ด้วยครับออกหัวโตแก้ไขแบบถาวรเปลี่ยนสวิตช์ทิ้งไปเลย ขอบคุณนะครับ